สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับ อาร์ เอ อี มานะครับ อ่า เราไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว ที่ไม่ทำคลิปนานเพราะผมคิดไอเดียทำคลิปไม่ออกนะเออนั่นแหละ คิดไม่ออกทำคลิปอะไรก็เลยไม่ทำดีกว่านั่นแหละ เอ้ก็ตามชื่อคลิปนี้นะทุกคน เราจะมารวม artifact ครับ ที่จะให้ยาคูณสิบนะคุณผู้ชม นะ artifact ที่ให้ยาคูณสิบ จะมีอยู่กี่คำวะ เอาเช็คก่อนนะทุกคน จะมีอยู่ เฮ้ย มีอยู่สี่ถ้ำนะท่านผู้ชมนี่ให้ยาคูณสิบนะนะ เอ๊ะไม่ใช่ยาคูณไม่ใช่อันนี้ถ้ำเดียวดิ ไม่ใช่สี่ถ้ำดิ อืม เงินเงินคิดเงินมีกี่ถ้ำวะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าเออห้าถ้ำมีถ้ำเดียวที่ไม่ให้ก็คือถ้ำเยติ เออโอเคนะท่านผู้ชม ทีนี้เราจะไปเริ่มที่ artifact แรกกันเลยนะท่านผู้ชมนะ artifact ที่เราจะไปนั่นก็คือ artifact ของถ้ำลาวานะครับท่านผู้ชม ซึ่ง artifact ถ้ำลาวาเนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนนะครับเขาจะแจก นี่สิเขาจะให้ เป็นปูปิ้นปืนนะเป็นปืน เป็นปืนยิงยาสลบอะไรพวกนี้นะครับก็มีค่า การยิงที่แรงใช้ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็เป็น crossbow นะท่านผู้ชมแล้วก็ เป็นยาคูณสิบนะครับแล้วก็ปืนลูกพกนะครับ แล้วก็เขาจะแจกเป็นเสื้อ กันหนาวนะครับ นะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปถ้ำมันเลยดีกว่านะคน เอามาไม่ต้องตรงนี้อ๋อ หมาโง่ เร็วสิโดดไปโดดไป เออโดดเองจบแล้ว นี่ท่านผู้ชมครับเราจะไปถ้ำนี้นะครับ ถ้ำลาวานะท่านผู้ชม ไม่ ถ้ำลาวาก็ตามที่บอกไปนะก็อยู่ตรงจุดนี้นะ โอเค มันอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะท่านผู้ชมเสียงผมด้วยอาจจะเบาไปนิดนึง หันไม่ได้ นี่ท่านผู้ชมคือ artifact นี้นะครับ อ่า โอเคท่านผู้ชมเราไปฆ่าตัวตายไปเอา artifact ต่อไปกันเลย artifact ต่อไปก็จะเป็นถ้ำนี้นะท่านผู้ชม เออเดี๋ยวถ้ำนั้นผมไม่ได้วางเตียงไว้กันคราวหน้าแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมแล้วเราก็ไปถ้ำนี้ต่อไปนะครับก็คือถ้ำพิษนะท่านผู้ชม แต่จะมีสองถ้ำที่ผมจะไม่ไปนะครับเพราะว่ามีถ้ำหนึ่งที่ผู้ชมก็คงจะรู้แล้วแหละ ก็คือถ้ำ hunter นะท่านผู้ชม คือถ้ำ ที่ง่ายสุดนั่นเองคือถ้ำ hunter นี่ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม artifact เจ้านี่ครับจะให้เป็นชุดเกราะคริตินนะครับ ชุดเกราะชิตินแล้วก็ ยาคูณสิบนะครับถึงสามอันเลยนะแล้วก็ผงโปรตีนนะครับ หรือผง amber นั่นเองนะครับแล้วก็ ดาบด้วยไหมเออน่าจะเป็นดาบแล้วก็ เดี๋ยวไม่ใช่ชุดเกราะคิตินดิมันอีกถ้ำหนึ่ง เอาเจ้านี้ไปให้เป็นชุดเกราะหน่วยสวาทนะครับ โอเค ถ้ำนี้ก็จะฟาร์มง่ายๆนะท่านผู้ชม ไปถ้ำต่อไปเลยนะท่านผู้ชมก็คือถ้ำสกายลอร์ดนั่นเองนะครับ โอเคถ้ำสกายลอร์ดนะ ถ้ำสกายลอร์ดก็คือเราจะได้เป็นผู้ชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะเหล็กนะ แล้วก็ถ้ำนี้จะได้ยาคูณสิบถึงสองอันเลยนะท่านผู้ชมถ้าเกิดเราโดนนี้ได้นะ โอเคเก็บมาแล้วเรามี artifact ในตัวทั้งหมดสามอันนะ นี่ วิธีฟาร์มก็ง่ายๆเลยทุกคนแล้วก็วางเตียงไว้ตรงนี้ข้างๆมันเลยแล้วถ้าเกิดจะกลับบ้านแล้วก็แค่นี้ นะท่านผู้ชม ให้ทุกคนเราไปแลก artifact กันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม ก็คือผมจะลงแค่สามถ้ำนะทุกคนเพราะ อีกสองถ้ำท่านผู้ชมอาจจะรู้แล้วก็คือถ้ำคิตตินนะครับ แล้วก็ถ้ำ hunter นะทุกคน ก็คือถ้ำจับแมงมุมนั่นเอง ท่านผู้ชมเราเริ่มจากสกาโลดนะท่านผู้ชม สกาโลดจะได้อะไรสกาโลดจะได้เป็นพวกนี่นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้ว เฮ้ยผมได้ยาคูณสิบนะท่านผู้ชม กับ amber นะถือว่าโชคดีเลย นี่ท่านผู้ชมได้ยาคูณสิบมาสองอันนะครับ ต่อไปก็ ทำผิดกันต่อไปเลย ถ้าไม่จะได้สามอันนะท่านผู้ชมถ้าเกิดเราโชคดีได้ เออนี่ครับจะได้เป็นชุดหน่วยสวัสดนะ โอเค แล้วก็ทำลาวานะท่านผู้ชม ทำลาวาจะได้อะไร ดูสิน้องลาวาจะได้อะไรนะ โอ้ไม่ได้ยาคูณสิบนะท่านผู้ชมแต่ทุกคนก็รู้นะมันได้ยาคูณสิบจริงๆโอเคเราจะมา ยาคูณสิบเก็บนะครับ crossbow เก็บ อุ้ย crossbow หกร้อยเหรอ เดี๋ยวก่อนเช็ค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 ก่อนเช็คก่อน นี่หกร้อยห้าสิบเจ็ด อันนี้หกหกร้อยสิบอันนี้เก็บไว้ก่อนเผื่อเผื่ออันแรกพัง แล้วก็อันนี้เก็บ เก็บไปหมด โอเคท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโอ้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่าลืมติดตามด้วยกันด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคทุกคนบ๊ายบายนะทุกคน